ยังมีอีกหลายดาวที่
ยังมีอีกหลายดาว
มีตำแหน่งสำคัญ
นะอาจารย์จะขยับไปดวงไหน
ก็วงรอบใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ครับ
พระราหู
พระราหู
1 ปีครึ่งหรือ18เดือน
นะฮะ ตอนนี้ราหูกำลังสถิตอยู่ตรงราศี
ราศีเมษ
เมษกี่องศา
ดวงลัคนาดวง
21 องศา 16 ลิบดานะฮะอยู่ที่กลุ่มดาวพรณีนักษัตฤกษ์ที่2ประกอบด้วยมหัทโนแห่งฤกษ์นะฮะเชิญอาจารย์สาธยาย
มหัทโนฤกษ์ วงรอบของพระราหูเนี่ยก็12จักรราศีเนี่ยจะใช้เวลา18ปี
ครับ
ในการโคจรครบ1รอบถ้าเราจะย้อนกลับไปใน ช่วง ครั้งที่ราหู ทับลัคนาดวงเมืองครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นปี 2547
ครับ
2547 ต้นเท่าที่จำได้ก็มกราก็จะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่ภาคใต้มีการปล้นค่ายทหาร
อืม
ก็ขโมยปืนออกมา
ที่ปล้นปืน
ปล้นปืน
ค่ายอิงคยุทธ
อิงคยุทธ
นะฮะ
ที่5ค่ายอิงคยุทธที่5ที่เจาะไอ้ร้อง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเริ่มนับตั้งแต่ มกราคือต้นปีมา แล้วก็ส่งท้ายปลายปี ก็จะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าเสียหายรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นก็คือเหตุการณ์สึนามิ
ครับ
ปี 2547 เรียกว่าทั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยกัน และความรุนแรงที่เกิดจาก ภัยธรรมชาติ
อืม
ก็จะเกิด เนี่ยในรอบที่พระราหู โคจรทับลัคนาดวง
ไอ้กรณีปล้นปืนเนี่ย
ครับ
นะฮะนอกจากจะเสียปืนแล้วยังเสียอะไร
เสีย ทหาร
ครับ
เสียทหารเสียเจ้าหน้าที่ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ก็เรียกว่า ท่าน ข้าราชการทั้งหลายเนี่ยโอ้
ครับ
ให้ ลงไปปฏิบัติหน้าที่ก็
เออ
เลี่ยงกันหมดคนที่อยู่ก็อยากจะออก
เออ เออนะฮะนอกจากจะเสียปืนแล้วก็ยังเสียเกียรติ
ก็เลย ใช่ เสียเกียรติและงบประมาณ
ครับ
ต่างๆนานา
เสีย เออ เสียระเบียบ
แล้วก็จนกระทั่งเหตุการณ์
นะฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังเรียกว่ายังไม่ 100% ยังมีเหตุการณ์ต่อเนื่องเล็กๆน้อยๆมาตลอดนะในเรื่องของความไม่สงบนะความไม่สงบในภาคใต้3 จังหวัดชายแดน4อำเภอสงขลา
เออ เออ นะฮะ สู่เรื่องการเมือง การปกครอง ส่วนกรณีเกิดสึนามิ นะฮะจำได้ว่าคนตาย 6,000 กว่า
ครับ
อันนี้คือคนไทยนะ
แล้วก็ ต่อ
แต่ทั่วโลกเนี่ยตาย 200,000 กว่า 200,000 กว่านี่เยอะมั้ย
เยอะครับ
เยอะนะโอ้ตายกันทีเป็นแสน
ถือว่า
นะฮะ นะครับเหมือนกับถูกรางวัลเลย
แล้วก็เนี่ยจุดแค่วงรอบเดียวของพระราหูก็
นะฮะ
แล้ว ไปเจอแจ็คพอตที่ปี 2547
ปี47นะฮะ ราหูเนี่ยจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก นะฮะเรื่อยๆหนึ่งวัตตะใช้เวลา18ปี แต่ถ้าครึ่งวัตตะ จะใช้เวลา9ปี นะฮะเพราะนั้นอาจารย์โชว์อันนี้ดีกว่า โชว์ราหู หนึ่งวัตตะแล้วก็ลองไปสองวัตตะแล้วก็นำเสนอครึ่งวัตตะ นะฮะ
ก็ถ้าเป็นครึ่งวัตตะนะครับจากปี 2565 ก็ 2565 ครึ่งวัตตะใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องผูก
2557 2556 2557
2557 2556 2556
นะฮะ
256ก็
เพราะนั้น
จะเป็นช่วงเหตุการณ์สำคัญสำคัญหนึ่ง
ครึ่งวัตตะใช่ไหม
แค่ครึ่งวัตตะ
ครึ่งวัตตะผมก็จำได้ นะกรณีคุณยิ่งลักษณ์
ปี5 ปี556ต่อ57
ใช่ใช่ เพราะนั้นเนี่ยนะฮะ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ก็เป็นปัญหาใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นปัญหาจนกระทั่งว่าเรื่องศาลเหมือนกัน นะฮะ จนกระทั่งว่าท่านก็ต้อง หนี
หนีออกนอกประเทศทีนี้ก็เนี่ยแหละครับก็ใช้คล้ายก็พอ คราวนั้นคือถ้าครึ่งวัตตานี้ก็เท่ากับพระราหูเนี่ยเล็งลัคนาดวง แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ราหูทับลัคนาดวง
นะฮะ ครับ
แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ
ใช้หนึ่งวัตตะกับครึ่งวัตตะ
ผู้นำ
แต่ถ้าเต็มวัตตะอีกรอบหนึ่ง
ถ้าวัตตะอีกรอบหนึ่งย้อนกลับไปจะเป็นปี
เนี่ยก็ 47 ลบ
2529
นะฮะ
จาก 65 65แล้วก็มา
38ไหม
2557 บาทอาจารย์จะให้จาก57ครึ่งวัตตะ
ก็ ปีนี้มันปี
ครับ
65นะฮะ65เอา18ลบดิ
18ลบก็จะเป็น2547
2547เอา18ลบ
18ลบเป็น2529
2529นะฮะ
29ก็จะเกิดเกี่ยวกับเหตุการณ์กบฏ
แล้วก็
น่าจะจปร
2529เกิดอะไรนะ
ช่วงปี 2529 ช่วงนั้นนะครับ ไม่เป็นไร2529
เพราะนั้นเราสำรวจเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์
นายก เปรม ยกแล้วก็ ก็ ถ้าที่จำได้2529จะมีเรื่องก็จะเป็นปกติจะมีเรื่องของ ไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่มากมายแต่เป็นช่วงของการที่ ท้ายๆของ รัฐบาลของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ก็จะมีช่วงที่จปร5จปร7
นะพลเอกเปรม เรื่องของการก่อ
กบฏรู้สึกจะเมษา
ขบฏความรุนแรงอะไรพวกนี้
6
นะครับอันนี้ก็ต้องมาเช็คเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ยังไงราหูหนึ่งวัตตะ สำคัญ นะฮะเมื่อครบรอบแล้วก็มักจะเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำๆและในกรณีครึ่งวัตตะ เนี่ยก็สำคัญ
ก็
นะเพราะนั้นราหูอยู่ราศี เมษจรอยู่ตรงราศีเมษแล้วก็ราหูจรอยู่ตรงราศีตุล
ครับ
นะฮะ ภาพปรากฏเช่นนี้นะฮะก็ทำให้เกิดอุปราคานั่นเอง นะเพราะนั้นอุปราคาก็เกิดขึ้นแล้วก็ทับ ดวงเมือง
ใช่
นะฮะลัคนาเมืองอาทิตย์ในดวงเมืองอะไรเนี่ยหรือเล็ง
ครับ
นะลัคนาเมืองเล็งอาทิตย์ในดวงเมืองนะครับ แล้วถ้าเกิดภาพมันซ้ำกันหลายองค์ อย่างปีนี้
ใช่ปีนี้เป็นปีที่
นะ ราหูอยู่เมษ
ไล่ไปทุกปี
เนี่ยพฤหัสอยู่วินาศ เนี่ยมฤตยูอยู่พฤษภอยู่เมษ
พฤษภ
เดินหน้าถอยหลังอยู่เนี่ย นะฮะแล้วเดี๋ยวพระอังคารเนี่ย
แล้วก็พระเสาร์
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจ่อไปอีกองค์หนึ่งนะฮะ